มาแนะนำไม้โกสนไม้มงคลสำหรับจัดสวนนะคะ สวยๆเลยค่ะ ในโปร 10 แถม 1 ราคา 150 บาทส่งฟรี มีเก็บปลายทาง ส่งยกกระถางกันไปเลยนะคะ เริ่มจากกระถางแรกกันเลย ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะ กระถางนี้มีชื่อว่าเฉลิมชัยค่ะ เฉลิมชัยกัดสีแดงๆแบบนี้เลยนะคะ แบบนี้เลยสวยงามมากสวยงามอีกแล้วค่ะ เฉลิมชัยนะคะ ขึ้นเป็นกระถางแรกสำหรับวันนี้ค่ะ เฉลิมชัย 150 บาทจัดส่งฟรีค่ะ ต่อกันด้วยกระถางที่2นะคะ รุ่งอรุณรุ่งอรุณมีคนถามว่าอ้าวทำไมไม่มีไซส์แบบว่า 6 นิ้วบ้างสำหรับที่คนจะหัดเลี้ยงหรือเริ่มเลี้ยงนะคะ นี่ค่ะมากันแล้วนะคะ รุ่งอรุณค่ะ รุ่งอรุณในราคา 150 บาท กัดสีแดงๆแล้วด้วยเห็นไหมคะ นี่สวยงามมากเลย จัดได้เลยค่ะ จัดได้เลยรุ่งอรุณนะคะ แล้วก็เหลืองๆแบบนี้นะคะ จันกระจ่างค่ะ จันกระจ่าง ใครชอบสีเหลืองๆนวลตาแบบนี้ จันกระจ่างจัดได้เลยค่ะ 150 บาทเช่นกันนะคะ จันกระจ่างค่ะ เป็นไม้กิ่งตอนด้วยนะคะ ไม้กิ่งตอนเขาจะทรงสวยไงเขาจะแข็งแรง รากเขาเดินดีแล้ว อันนี้มีชื่อว่านำโชคนะคะนำโชคนำชัยเข้าบ้านเข้าเรือนค่ะ ถูกหวยรวยเบอร์นำโชคค่ะ 150 บาทค่ะ กระถางนี้ชื่อต่างหูค่ะ ต่างหูชาววังนะคะ แต่ว่าเป็นประเภทหูใหญ่ค่ะ กัดสีสวยๆแล้วด้วยเห็นไหมคะ สวยงามเลยค่ะ ต่างหูชาววังแบบหูใหญ่นะคะ รับกันไปได้เลยค่ะ 150 บาทนะคะ ต้นนี้มีชื่อว่าสุขฤทัยค่ะ สุขฤทัยสวยงามมากเลยเห็นไหมคะ สูงแล้วด้วยนะคะ สูงเกิน 40 เซนแล้วด้วยนะคะ สุขฤทัยค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ จวบๆเลยกัดสีนะคะ อันนี้มีชื่อว่าเศรษฐีคลองใหม่นะคะ เศรษฐีคลองใหม่สวยงามแบบนี้ ใบกลมลายชัดเจนนะคะ กัดสีชมพูเรื่อๆสวยงามมากเลยค่ะ หมุนตัวหมุนตัวน้องโชว์ตัวรอบๆหน่อยค่ะ เศรษฐีคลองใหม่ค่ะ 150 บาท โปร 10 แถม 1 ด้วยนะคะ ซื้อ 10 กระถางแถม 1 ฟรี 1 กระถางกันไปเลย กระถางนี้ช้างเผือกค่ะ ช้างเผือกก็มีในรูปแบบของ 150 เช่นกันนะคะ หากรับก็แจ้งได้เลย ทักแชทได้ค่ะ หรือว่าโทรที่เบอร์ 063 นะคะ 697 4664 รับกันไปได้เลยนะคะ สวยงามมากเลย แต่ละกระถางคัดมาเป็นพิเศษเกรด A ทั้งนั้นเลยค่ะ ต่อกันด้วยช้างเผือกแล้วก็มาต่อที่ท่าช้างนะคะ ท่าช้างกระถางนี้ดูพุ่มของเขานะคะ มีหลายกิ่งด้วยนะ กัดสีสวยด้วยค่ะ นี่คือท่าช้างค่ะ รับกันไปได้เลยนะคะ แล้วก็ต่อด้วยหลักชัยค่ะ หลักชัยนี่ออกแดดได้นะ สวยงามมากเลยนะคะ เห็นไหมคะ หลักชัยค่ะ สวยสวยสองกิ่งคู่เลยค่ะ ฟอร์มดีด้วยเห็นไหมคะ จากโคนจรดปลายนี่ใบไม่ร่วงหล่นเลย นี่คือฟอร์มของไม้ที่ดีที่สวยนะคะ กระถางนี้มีชื่อว่าคุณธรรม คุณธรรมนะคะ นี่ใบเขาจะเป็นแบบนี้กัดสีออกชมพูชมพูนะคะ ลายใบก็จะชัดเจนแบบนี้ค่ะ สวยงามมากเลยทีเดียว คุณธรรมจ้า รับกันไปได้เลยนะคะ
มหานิยม
ต่อกันด้วยมหานิยมค่ะ คล้ายๆกันกับคุณธรรมนะคะ แตกต่างกันนิดหน่อยรับคู่ได้เลยนะคะ รับไปเลี้ยงคู่ได้เลย มหานิยมค่ะ สวยงามมากเลยทีเดียว สวยงามมากเลยทีเดียวนะคะ มหานิยมค่ะ ชื่อก็ดีด้วยนะคะ ส่วนกระถางนี้มีชื่อว่าฉลองชัย นี่ฝนกำลังลงเม็ดนะคะเนี่ย ฉลองชัยต้องรีบแล้วไปเร็วๆเลย ฉลองชัยต้นนี้สูงเกิน 40 เซนนะคะ ใบสวยฟอร์มสวยกันเลยทีเดียวกัดสีสวยๆแบบนี้จุ๊บๆไปเลยค่ะ ฟอร์มดีมากเลยค่ะ ฉลองชัยชื่อก็ดีมากเลย ยูโรป้าค่ะ ประเภทไม้ใบกลางใบด่างนะคะ นี่ด่างๆแบบนี้แหละได้รับความนิยมมาก ใครๆก็ถามถึงนะคะ น้องยูโรป้าค่ะ 150 บาทค่ะ ต่อกันด้วยเขาแกะทองคำนะคะ เขาแกะทองคำ เขาแกะทองคำโบราณ กัดสีเหลืองๆแบบนี้นะคะ โง้งลงโค้งลงคล้ายๆเขาแกะค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ เขาแกะทองคำโบราณ ปะปนไปได้เลยค่ะ ชุด 10 แถม 1 จัดเลยนะคะ อันนี้สร้อยระยะ ห้อยย้อยระยะเป็นติ่งๆห้อยๆมา ที่สำคัญกัดสีสวยงามแล้วด้วยนะคะ กัดสีสวยมาก สร้อยระยะกระถางนี้นะคะ 2 กิ่งคู่ค่ะ นำไปเปลี่ยนลงกระถางอื่นได้เลยนะคะ กระถางนี้มีชื่อว่าสยามนะคะ สยามจะกัดสีชมพู สยามจะกัดสีชมพูแบบนี้นะคะ สูงและสวย สีสวยนะคะ ฟอร์มดีมากเลยค่ะ สยามต้นใหญ่เลยนะคะ สยาม 150 บาทจ้า อันนี้ก็คือเศรษฐีอีกแล้วค่ะ เศรษฐีบ้านดอน เมื่อก่อนเนี่ยราคาเขาจะสูงมากนะคะ แต่ตอนนี้เราทำออกมามีจำนวนสามารถแบ่งปันให้ได้ในราคา 150 บาทได้เลยค่ะ กระถางนี้มีชื่อว่านอมานะคะ นอมากระถางนี้กัดสีสวยแล้วนะคะ ทรงดีแล้ว ฟอร์มดีแล้ว ฟอร์มมาแล้ว เนื่องจากว่าเขามี3ยอด 4ยอดข้างหลังนี่เห็นไหมคะ ไปได้เลย เปลี่ยนกระถางใหม่ตั้งทรงให้แล้วค่ะ สีก็สวยแล้วมาดีแล้วค่ะ ได้เลยนะคะ นอมากระถางนี้ 150 บาท ส่วนอันนี้มีชื่อว่าวารีกุญชรก็คือช้างนะคะ ช้างเล่นน้ำช้างเล่นน้ำนะคะ วารีกุญชรมีเพียง1กระถางเท่านั้นนะ ใครรับก็แจ้งได้เลยนะคะ วารีกุญชรค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ ให้ในราคา 150 บาท กระถางนี้หิมะลันแดงนะคะ หลายกิ่งหลายช่อตั้งฟอร์มให้แล้วด้วยนะคะนำไปเลี้ยงต่อได้เลยน้องกำลังด่างสวยเลยค่ะ หิมะลันแดงเห็นไหมคะพุ่มใหญ่ๆเลยเห็นไหมคะ สวยงามมากให้ไปในราคา 150 บาท มีอีกไหม <laughs> ยังไม่หมดเหรอ เอาเติมซับมาด้วย เอาจอมจักรวาลมาด้วยค่ะ อันนี้อารีนะคะ อารีต้นใหญ่ต้นสูงกัดสีแดงจุ๊บจวบเลยนะคะ ต้นใหญ่ต้นสูงทีเดียวชอบต้นใหญ่ๆก็ต้องอารีค่ะนี่ค่ะจัดเลยนะคะ ตามด้วยเติมทรัพย์ค่ะ เติมทรัพย์เติมเงินเติมทองเข้าบ้านค่ะ ชื่อดีมีความเป็นสิริมงคลนะคะ เติมทรัพย์ค่ะ สวยงามมากเลยทีเดียว เติมทรัพย์นะคะ เป็นหนึ่งในจำนวนที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะคะ ในชื่อของความเป็นมงคลของเขานะคะ เติมทรัพย์นะคะ กระถางนี้ <coughs> ปิดท้ายกันแล้วนะคะ มีชื่อว่าจอมจักรวาลค่ะ มาในรูปแบบของฟอร์ม 6 นิ้วสวยงามมากเลยทีเดียว จอมจักรวาลนะคะ สวยสวยค่ะ นักสะสมไม้เก่าไม่ควรพลาดนะคะสำหรับจอมจักรวาลนะคะ วันนี้ถ้าหากใครเห็นคลิปนี้แล้วสนใจนะคะ ที่จะนำไปประดับประดาเลี้ยงในสวนนะคะ ประดับสวนเป็นไม้มงคลด้วยนะคะ โปร 10 แถม 1 จัดกันไปเลยค่ะ โทรได้ที่เบอร์ 063 697 4664 หรือจะทักแชทมาก็ได้นะคะ